พระอาทิตย์ ตอนนี้ยังสูงอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะรอพระอาทิตย์ตกดิน เราดูกันไปก่อน นี่แสงสวยมาก ทานให้อร่อยนะคะ มื้อนี้จะเลี้ยงนะคะ อะไรนะคะ สีอะไรสักอย่าง ตอนนี้นะคะ เราก็จะ เข้าไปยังบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่มีผู้คนสนใจ ไม่ได้สนใจเฉพาะคนไทยนะคะ ทุกชาติทุกภาษาทั่วโลกก็ว่าได้ ตอนนี้มาที่นี่กันนะคะ มาชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินค่ะ พระอาทิตย์ตกดินที่แหลมพรหมเทพ เป็นอะไรที่คุณครูก็เคยมาหลายครั้ง แต่ก็หลายสิบปีมาแล้วนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีหนึ่งนะคะที่เราจะได้มาสัมผัสพระอาทิตย์ตกดินที่แหลมพรหมเทพไปดูกันเลยค่ะ มีคลิป ผู้คนมามากมาย โอ้ยแค่เดินมาแค่นี้ก็เหนื่อย <laughs> ตั้งใจมากเลยเพราะว่ามีความรู้สึกว่าวันนี้อาจจะไม่เห็นพระอาทิตย์นะคะ เรานัดกันที่ไหนเอ่ย
จุดหมายปลายทาง
จุดหมายปลายทางทริปแรกของเมืองภูเก็ตค่ะ
แหลมพรหมเทพค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่แหลมพรหมเทพแล้วดูพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะคะ
แหลมพรหมเทพ
ตอนนี้เรามาคอยพระอาทิตย์กันเพราะเรานัดว่าเราจะเจอประมาณ6 โมงเศษตอนนี้ยังไม่ถึงนะคะ คอยกันก่อน
เวลาที่เราคอยกำลังใกล้จะมาถึงแล้วค่ะ
จ้ะ ใกล้จะมาถึงแล้วเราก็เก็บภาพไปก่อน
ค่ะ
ค่อยๆหมุนค่ะ หมุนไปหาพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ ตอนนี้ยังสูงอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะรอพระอาทิตย์ตกดิน เราดูกันไปก่อน นี่แสงสวยมาก นี่พระอาทิตย์เห็นไหมคะจางๆ แต่ลงในแสงในน้ำเนี่ยเงาสวยมาก ฮะ ว้าว ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็เฝ้ารอคอยนะคะ ชมพระอาทิตย์ตกดิน แต่ <laughs> เพื่อนคะเหมือนธรรมชาติแกล้งค่ะ ตอนนี้มันเป็นยังไงคะเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยบังหมดเลยค่ะ ครั้งแรกที่มานั้น
เห็นไหมเรามีเรือด้วยเราสวย
ท้องฟ้า สะอาดมากเลย แต่ตอนนี้ไม่สะอาดแล้วค่ะมีก้อนเมฆก้อนใหญ่นะคะพัดมาแล้วก็พัดมาพัดมาจนบังแสงอาทิตย์เสียแล้ว
สวยดิ
เห็นแค่เงาในน้ำเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเฝ้ารอคอยพระอาทิตย์ตกดินพร้อมๆกับคุณครูนะ เห็นไหมคะ เนี่ยเราอยู่ตรงโน้นเราไม่เห็นใครเลยเนี่ยเราจะมองเห็นคนนี่เห็นไหม ยัง ค่ะนี่บรรยากาศอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นบรรยากาศที่ไม่ใช่มีเฉพาะวันนี้นะคะ จะมีมาอย่างนี้ตลอด ตลอดเลยนะคะเท่าที่ทราบก็คือ ตลอดทุกวันนะคะทุกวันก็จะมีประมาณนี้ เห็นไหมคะแล้วก็ด้านล่างเห็นไหมคะบางคนก็จะลงไปยืนกันอยู่ด้านล่างไปนั่งคอยเนี่ย ค่ะตอนนี้นะคะคุณครูก็เดิน มาอีกทางหนึ่งแล้วนะคะ มาอีกทางหนึ่งแล้วเห็นไหมคะกับบรรยากาศที่สวยงามผู้คนมากมายมากมายเหลือเกินค่ะเห็นไหมคะเนี่ย ไปเราก็ น่าจะ เดิน ลงอีกทางหนึ่งนะคะบางพาทุกท่านมาชมพระอาทิตย์ตกดินที่แหลมพรหมเทพนะคะแต่ก็รู้สึกจะผิดหวังค่ะเพราะว่าก้อนเมฆใหญ่มาบังค่ะแต่ว่าขอนำเสนอผู้คนนะคะที่ แห่แหนกันมาค่ะ แห่แหนมาเหมือนคุณครูเลยดูรถสิคะเนี่ยรถจอดยาวเห็นไหมคะนู้นเลยเห็นไหมนะตรงโน้นเลยนะคะเนี่ย
ทุกท่านครับนี่คือน้ำลดเป็นปกติ นะครับแต่ช่วงที่คนที่เสียชีวิตกันเยอะช่วงสึนามิเสียเพราะอะไรไหมฮะ น้ำมันลงอยู่ดีมันลงไปวุบเลยนู่นเลยครับลงไปไกลมากแล้วปลา
อาหารมื้อค่ำนะคะก่อนที่จะเข้าที่พักคุณครูกับคณะก็เลยมาทานอาหารมื้อค่ำที่นี่ค่ะอิ่มหมีพรีมันเดี๋ยวไปร่วมรับประทานอาหารมื้อค่ำพร้อมๆกันเลยนะคะ หน่อย
ยังดีนะมาไม้ได้5 คำ เหนื่อยมากเลยอ่ะโอ้ย
ทานให้อร่อยนะคะมื้อนี้จะเลี้ยงนะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้จะเลี้ยงนะคะ
อร่อยสุด
<laughs> เดี๋ยวมื้อนี้จะเลี้ยงค่ะ
ๆไม่ใช่ที่อร่อยสุดๆนะ
<laughs> ตรงนี้ทานให้อร่อยนะคะ ค่ะ มื้อนี้เดี๋ยวขออนุญาตเลี้ยงนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็รับประทานอาหารมื้อค่ำที่ในเมืองภูเก็ต
ชื่อร้านอะไรคะ
อิ่มหมีพรีมันค่ะ
ถูกใจไหมคะ
ถูกใจมากเลยค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาคุณไปเดินถนนคนเดินนะคะ
<laughs> โอเคค่ะ
แต่เราจะให้คุณเข้าที่พักก่อน
<laughs> แหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนำเสนอได้ดีมากเลย อืม ห้องพัก ชื่ออะไรนะคะ สิอะไรสักอย่าง นี่ <laughs> เหมือนกันหมดทุกคน อืม ดูห้องน้ำสวยมาก เป็นลายคราม ลายกระเบื้องนี่สวยมากเลยค่ะ บัวนะคะ โอ้ยตดละตดละ